สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แอนจะมาเล่าเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้นกับลูกดวงของแอนเองนะคะ ขอแทนชื่อว่าคุณเอละกันค่ะ คุณเอเป็นพนักงานออฟฟิศธรรมดาคนหนึ่งเพิ่งเข้าทำงานได้ไม่นาน แต่ด้วยความที่เขาเป็นคนขยันและมีความสามารถ เลยทำให้ผลงานโดดเด่นมากค่ะ จนหัวหน้าเริ่มมองเห็นแวว แล้วก็วางแผนจะโปรโมทให้คุณเอขึ้นเป็นหัวหน้าทีมในเร็วๆนี้ แต่ในที่ทำงานของคุณเอเนี่ย มีรุ่นพี่อยู่คนหนึ่งชื่อพี่มิน พี่มินทำงานมานานหลายปีแล้ว แต่ผลงานก็ไม่ได้ดีเด่นอะไรนัก แถมยังชอบแอบอู้งานบ่อยๆ พี่มินสังเกตเห็นว่าคุณเอที่เพิ่งเข้ามาใหม่กำลังจะแซงหน้าตัวเองไปแล้ว ก็เริ่มรู้สึกไม่พอใจ แล้วก็เกิดความอิจฉาค่ะ มีอยู่วันหนึ่งพี่มินก็เดินเข้ามาหาคุณเอด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม แล้วก็ยื่นถุงก๋วยเตี๋ยวให้ บอกว่า พี่เห็นน้องเอทำงานหนักเลยซื้อก๋วยเตี๋ยวมาฝาก คุณเอก็ดีใจนะคะ ก็ยกมือไหว้ขอบคุณ รับของพี่มินไป คุณเอเปิดถุงก๋วยเตี๋ยวออกมา แล้วก็ลงมือกินทันทีเลยค่ะ แต่พอคำแรกเข้าปากเนี่ย คุณเอก็รู้สึกแปลกๆ คือรสชาติมันก็อร่อยดีนะคะ แต่จู่ๆก็รู้สึกเหม็นสาบคลุ้งในปาก พอเขาก้มลงไปดูในชาม ก็เห็นว่ามีเส้นผมสีดำๆปนอยู่ในก๋วยเตี๋ยว คุณเอก็เลยวางชามลง แล้วก็ไม่ได้กินต่อค่ะ พอถึงตอนเย็น คุณเอก็กลับมาที่บ้าน อาบน้ำแล้วก็รีบเข้านอน เพราะรู้สึกเพลียมากๆ แต่พอหลับไปได้ไม่นาน อยู่ๆ เขาก็เริ่มหายใจไม่ออก หายใจติดขัด แล้วก็รู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างมาทับอยู่ที่หน้าอกค่ะ คุณเอพยายามดิ้น พยายามจะลุกขึ้น แต่ก็ขยับตัวไม่ได้เลยค่ะ มันเป็นความรู้สึกที่ทรมานมาก คุณเอรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจะตาย เขาพยายามลืมตาขึ้นมามอง พอลืมตาได้ คุณเอก็เห็นร่างเงาตะคุมคุมร่างหนึ่ง ยืนอยู่ปลายเตียง แล้วจ้องมองมาที่เขา รูปร่างของมันผอมโซ ผมยาว รุงรัง แล้วก็ส่งเสียงหัวเราะฮิฮิในลำคอค่ะ คุณเอตกใจสุดขีด พยายามจะตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ แต่ก็ไม่มีเสียงออกมาจากลำคอเลยค่ะ ร่างนั้นค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ แล้วก็ยื่นมือมาบีบคอคุณเออย่างช้าๆ คุณเอรู้สึกเจ็บปวดทรมานมาก จนคิดว่าไม่รอดแน่แล้ว แต่แล้วในความรู้สึกสุดท้ายก่อนที่สติจะดับไป เขาก็นึกถึงพ่อกับแม่ และพระเครื่องที่หิ้งพระในห้องขึ้นมา แล้วก็พยายามภาวนาในใจว่า ขอให้รอดเถอะ ทันใดนั้นร่างเงาตะคุมคุมก็กรีดร้องเสียงดัง แล้วก็หายไปทันที คุณเอก็เลยลุกขึ้นนั่ง แล้วก็หอบหายใจอย่างแรง เหงื่อออกท่วมตัวจนเปียกไปหมดเลยค่ะ หลังจากคืนนั้น คุณเอก็เจอเรื่องแปลกๆแทบทุกวันเลยค่ะ ตอนทำงานอยู่ดีๆ ก็มีเสียงเรียกชื่อเขาข้างหูตลอดเวลา แต่พอหันไปมองก็ไม่มีใคร หรือไม่ก็เห็นเงาตะคุมๆเดินผ่านไปผ่านมา ทั้งๆที่บริเวณนั้นก็ไม่มีใครอยู่ คุณเอรู้สึกว่าตัวเองเริ่มจะรับไม่ไหวแล้ว ก็เลยมาหาแอนที่บ้านค่ะ พอคุณเอเล่าเรื่องทั้งหมดให้แอนฟัง แอนก็ค่อนข้างมั่นใจว่าโดนของแน่ๆ แอนก็เลยบอกคุณเอไปว่า คุณเอโดนของเข้าแล้วนะ หลังจากนั้นแอนก็พยายามติดต่ออาจารย์ชัย เป็นอาจารย์ที่แอนเคารพแล้วก็รู้จักมานานแล้วค่ะ สมัยศึกษาศาสตร์เรื่องดูดวงกับอาจารย์ ก็เคยเห็นเขาทำพิธี และสามารถทำพิธีแก้เรื่องพวกนี้ได้ค่ะ แอนนัดวันเวลากับอาจารย์ที่จะให้คุณเอเข้าทำพิธีได้ ก็บอกให้คุณเอกลับไปก่อน พอคุณเอไปถึงบ้านแล้วสักสองสามชั่วโมง คุณเอโทรมาหาแอนร้องไห้ บอกว่าเขานอนไม่ได้เลย มีคนอยู่ในห้องเต็มไปหมด บ้างก็คอขาด บ้างก็มาแค่ต้อนบน แอนเลยรีบโทรไปหาอาจารย์แล้วก็ขอเข้าพบด่วนเลยค่ะ อาจารย์ก็บอกโอเค ให้คุณเอเข้าไปได้เลย ตอนนั้นคุณเอไม่ไหวแล้วค่ะ เลยให้แอนไปรับที่บ้าน พอไปถึงบ้านคุณแอน สภาพแบบดูไม่ได้ค่ะ คือตอนที่เจอยังสภาพดีกว่านี้ ตอนนี้ขอบตาคล้ำ ผมยุ่ง ตัวดูซูบผอมกว่าเรื่องเช้าที่เจอกันหลายเร็วมากเลยค่ะ คืนนั้นแอนได้พาคุณเอไปทำพิธีเพื่อปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกจากตัวกับอาจารย์ชัยนะคะ ขณะทำพิธี คุณเอก็ไอหนักมาก และอาเจียนออกมาเป็นเส้นผมดำและสิ่งของชิ้นเล็กๆ ที่คล้ายเล็บมนุษย์ค่ะ หลังจากเสร็จพิธี คุณเอก็กลับมาเริ่มจะปกติแล้ว แล้วคุณเอก็ถามอาจารย์ชัยว่าคนที่ทำคือใคร อาจารย์ก็บอกว่า แล้วเองไปกินก๋วยเตี๋ยวจากใครมาล่ะ ก็ของมาจากคนนั้นแหละ คุณเออึ้งมาก เพราะไม่เคยคิดว่าพี่มินจะทำแบบนั้นกับตัวเองจริงๆ วันต่อมาคุณเอก็เลยขอลางานหัวหน้าไว้สองวัน อาการคุณเอก็เริ่มดีขึ้นมากแล้ว พอครบวันลาก็กลับไปทำงาน พอไปถึงที่ทำงาน คุณเอสังเกตว่าพี่มินไม่ได้มาทำงาน พอช่วงกลางวันน้องที่ทำงานก็มาเล่าให้คุณเอฟังว่า พี่เอรู้ไหม พี่มินเขาประสบอุบัติเหตุ ตอนนี้นอนโคม่าอยู่ที่โรงพยาบาล คุณเอก็เล่าว่าเขาก็ตกใจมากที่พี่มินประสบเหตุแบบนั้น แต่อีกใจก็คือโกรธพี่มินเหมือนกันที่มาทำของใส่ตัวเอง น้องที่ทำงานก็เลยจะชวนคุณเอและเพื่อนร่วมงานอีกสองคนไปเยี่ยมพี่มิน พอไปถึงห้องที่ให้เยี่ยม คุณเอเห็นสภาพคุณมินแล้วก็ช็อกมากค่ะ คือคุณเอโดนรถชน แล้วหัวแตก มีเลือดคั่ง หมอต้องเจาะเอาเลือดออกทำให้บริเวณศีรษะโดนโกนไม่มีผม วันที่คุณเอไปเยี่ยมพี่มินเหมือนอาการเขาจะดีขึ้นแล้วค่ะ พี่มินก็มองตาคุณเอแบบกลัวๆ สักพักพี่มินก็บอกให้คนอื่นออกไปก่อน อยากคุยปรึกษาเรื่องงานกันสองคน ตอนที่อยู่ด้วยกันสองต่อสอง คุณเอเล่าว่า เขาบอกพี่มินว่าเขารู้เรื่องที่พี่มินทำของใส่เขาแล้วนะ พี่มินก็บอกคุณเอว่า มันเป็นเพราะแกทำให้ฉันเป็นแบบนี้ คุณเอเลยสวนกับพี่มินไปว่า มันเป็นเพราะตัวพี่เองต่างหาก พี่ยังไม่สำนึกอีกหรอ หนูเกือบตายกับสิ่งที่พี่ทำเลยนะ แล้วหนูไม่มีอะไรจะคุยกับพี่แล้ว หนูเห็นสภาพพี่เป็นแบบนี้ แล้วหนูก็ขออโหสิกรรมให้พี่แล้วกัน แล้วคุณเอกก็เดินออกจากห้องกลับไปเลย ได้ยินเสียงสะอื้นไห้ของพี่มินตามหลัง หลังจากนั้นคุณเอกก็ไม่เจอเรื่องแปลกๆแบบนี้อีกเลย แล้วก็ลาออกจากงาน ไปได้งานใหม่ถึงแม้จะได้เลื่อนตำแหน่งแต่จริงๆ คุณเอตั้งใจจะออกจากงานอยู่แล้ว หลังจากนั้นไม่นานคุณเอก็ทราบข่าวว่าพี่มินเอก็ลาออกกลับบ้านต่างจังหวัด ไม่ได้ทำงานที่เดิม และนี่ก็เป็นเรื่องประสบการณ์ชวนหดหู่ใจจากคุณเอนะคะ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าไปริษยาคนอื่นเลยนะคะ เพราะความอิจฉาในใจของเราเนี่ย บางทีมันก็อาจจะย้อนกลับมาทำร้ายตัวเราเองนะคะ แล้วเพื่อนๆชาว Sepia Case ล่ะคะ เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้บ้างหรือเปล่า คอมเมนต์มาเล่าให้อ่านกันด้วยนะคะ และหากท่านใดอยากสนับสนุนช่อง ลองเลือกชมสินค้าที่ตะกร้าได้เลยนะคะ แล้วพบกันในเรื่องหลอนตอนต่อไปค่ะ
ถ้าคุณชอบเรื่องราวลึกลับหลอนๆแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และติดตามช่อง Sepia Case ไว้ด้วยนะครับ